เจ้าหนูที่ห้อยพระมาเต็มเลย หรือจะเป็นเซียนพระตัวจิ๋วกันนะ ไปดูกันว่าจะมาโชว์เสียงร้องได้เพราะขนาดไหน ไปชมกันเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชนนท์ทองดี อายุแปดขวบมาจากจังหวัดกาญจนบุรีครับ
แหมทรงผมเท่มากเลย แต่งตัวเท่จริงใครแต่งให้ครับชุดนี้
แต่งเองครับ
แต่งเองชอบเองเลย ต้องการแบบนี้เลยเหรอ
ครับ
แล้วใครไปซื้อให้ลูก
เออ
อืม <laughs> จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้วครับ
จำไม่ได้แต่เราเราชอบสไตล์นี้เลยใช่ไหมลูก ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ชื่อเล่นชื่อ Nice ครับ
Nice
Nice เออ
นี่แปลว่าอะไร nice เนี่ย
แปลว่าดีครับ
เออแปลว่าดี nice ทำไมชอบร้องเพลงลูกทุ่งอะครับ
เพราะว่ามันเพราะดีครับ
เพราะตรงไหน
เพราะมีลูกเอื้อนมีลูกคอครับ
ลูกเอื้อลูกคอเพราะนอกจากชอบร้องเพลงแล้ว ชอบอะไรอีกลูก
ชอบสะสมพระเครื่องครับ
อ๋อพระเครื่อง ทำไมถึงชอบเรื่องพระเครื่องอะลูก
เพราะว่า กลัวผีครับ
ไม่โท
มักจะมาจากเรื่องนี้นะ
ทำไมหนูถึงชอบร้องเพลงลูก
เพราะว่าตอนเด็กๆผมก็ฝึกร้องเพลงมาครับ พ่อผมก็สอนด้วยครับผมก็ไปดูจากใน ยูทูบ มาด้วยครับ นอกจากร้องเพลงผมชอบพระครับเพราะว่ากลัวผีครับแต่ถ้ามีพระแล้วไม่กลัวครับ เฮ้ยไฟดับพี่เปิดไฟหน่อย พระที่ผมชอบก็คือหลวงปู่ทวดครับที่ผมแขวนมาผมก็ใส่หลวงปู่ทวดตรงนี้แหละครับ ผมศึกษาพระเครื่องมาจากอินเทอร์เน็ตครับต่อมาผมอยากเป็นเซียนพระที่ร้องเพลงเก่งครับ ผมได้มาเดินตามฝันผมแล้วผมจะเอาเงินมาให้แม่นะครับ หลวงปู่ทวดขอให้ผมเข้ารอบด้วยเถอะเพียง
พระเครื่องต้องคุยกับครูสลานะ
ต้องขอดูก่อนดีกว่าพี่ผมว่า
เออเอาไหนแล้วลองเดินมานี่เดินเดินมาหาครูสลานะ
ถามกันมันไม่ค่อยละเอียด
ลองให้ให้ครูสลาดูซิหลวงปู่ทวดรุ่นไหน
น่าจะดูไม่ออกอยู่
อ๋อเนื้อว่าน
คล้ายๆเนื้อว่านพี่แต่ว่าขนาดใหญ่มาก
ใหญ่มากเลย
ต้องนี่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 
อันนี้แสดงว่า
นี่
ว่านมีเยอะไง
มันมีเยอะใครให้มานะลูก
อืมน้าผมให้มา
นะให้มาปู่ทวดเนี่ยเขาบอกว่าอย่าว่าแต่แท้ไม่แท้เลยขอให้เป็นรูปปู่ทวด ขลังหมด ให้พระคุ้มครองนะลูกนะเก่งมากครับ
หัวสวยๆนะ
สวย <laughs> เขาเป็นคน
หัวหน้าเขกมากเลยลูก
หน่วยก้านดี หน่วยก้านดี
อ่าวันนี้ nice เราต้องออกให้ถูกเมื่อ กี้เขาแนะนำเขาอย่างนี้เลย
nice nice
nice จะร้องเพลงอะไรลูก
ร้องเพลงเต๋าจ๋าครับ
แต๋วจ๋านะ เชิญเลยลูก
แต้วจ้า
โอ้โห
เห็นจะธนาแต้วของพี่ พี่หลงรักแต้วมานานทุกวันคิดถึงคนดีแต้วไม่ปราณีพี่บางหรือไร
แก้วจริงๆอ่ะแก้ว
แก้วแก้ว
แต้วเอ๋ยก่อนนี้พี่เคยมีน้องอยู่ไกล เดี๋ยวนี้แต้วจากไปไกลทิ้งพี่โศกอะไรแต้วไปอยู่ไหน ไม่บอกพี่เลย พี่หลงรักแต้วมานานเห็นใจพี่เถิดตาหวานอย่าทรมานด้วยการใช้เมยกลับมาหาธนาที่รักอย่าช้านักสิซ้ำเชยเต้าเอ๋ยเห็นใจหน่อยสิ แต้วจ้า กลับคืนบ้านนาธนาควันพี่ แต้วผิดพี่ให้อภัย
เฮ้ย
โอ้โห
ถึงใครเขาไม่ปราณีกลับเถิดคนดีเพียงต้องการ
ดูดิ เออ
เก่งจังเลย nice
<laughs>
ร้องร้องเพลงลูกทุ่งได้หลายเพลงไหมลูก
หลายเพลงครับ
เพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงเก่งของเราหรือมีเพลงเก่งกว่านี้อีก
มีเพลงเก่งกว่านี้ครับ
โอ้
โอ้ พอละเดี๋ยวลุงโน้ตจะรักหนูมากกว่านี้ ขอรักแค่นี้แล้วเก็บรักไว้คนเดียวในใจ จะรักมากกว่านี้ถ้ามีพระมาฝากลุงโน้ต ไม่ใช่ลุงโน้ตคนเดียวนะซ้ายสุดโน้นก็จำเริงอยู่เหมือนกันนะ
จะพลอยได้ด้วย
เก่งมากลูก nice สุดยอด
ขอบคุณครับ
Nice you sing very nice
โอ้โห
<laughs> ร้องเพลงเก่งมากลูก
<laughs>
คนนี้หรือเปล่าเนาะจะเป็นแชมป์ในครั้งนี้
เฮ้ยเกิดขึ้นได้นะ
<laughs> เนาะ แบบเก่งมากเลยลูก ไม่ห่วงละเรื่องการร้องเพลงแล้วคือทรงทุกอย่างอะไรมันลงตัวหมดเลยลูก ไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็มันดูดีหมดเลย ชื่นชมลูกเก่งมากจ้ะ
ขอบคุณครับ
เป็นคนร้องเพลงแต๋วจ๋าที่ที่เก่งและก็น่าฟังมากลูก วันนี้ภาพรวมของไนท์น่าสนใจมากคือต้นทุนดีลูกหน่วยก้านก็เป็นนักร้องได้เลยเสียงความสามารถครบหมด แต่มีข้อหนึ่งที่ยังไม่ได้ตอนนี้ คือเสน่ห์ลูกสาเหตุที่ยังไม่มีเสน่ห์เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราหน้าบึ้งตลอดเลยหน้าดุ ตอนนี้ก็ยังดุอยู่เลยนะ เอากี่ผ่านดี
สามผ่านครับ
สามผ่านก็ต้องยิ้มก่อนละ ไหนส่งยิ้มให้สาวๆสิ ยิ้มหน่อยสิ อาจจะเป็นธรรมชาติของน้องแต่ต้องฝึกนะลูกนะตอนนี้มันดูเครียดไป ผ่านครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมเป็นไงครับน้องไนซ์ สามผ่านดีใจไหมครับลูก
ใจครับ
โอ้โห เห็นบอกชอบเรื่องของพระ มีเยอะไหมมีสะสมไว้เยอะไหมลูก
โอ
มีครับ
้
เดี๋ยวนี้ขอขอชมสักหน่อยได้ไหมส่วนหนึ่งของไนซ์ได้ไหมครับลูก
ครับ
อ่ะเดี๋ยวทีมงานมา เอ
โอ้
อันนี้ส่วน
อนี่นะฮะ
มีอย่าง
หนึ่ง
โอ้โห
นี้ด้วย
นี่นะฮะ
บางส่วนบางส่วน
แนะนำลุงพันธ์หน่อยอันไหน
นี่เป็นเสือเหล็กแม่นาพีครับ
เสือเหล็กแม่น้ำพี
เป็นเป็นเป็นเสือมหาเศรษฐีครับ
เสือมหาเศรษฐีถ้าใครพกไว้จะเป็นไง
จะแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมรวยทรัพย์ครับ
ถ้าเรามีไว้ อ่าเมตตามหานิยมรวยทรัพย์ อันต่อมาครับอันนี้แหละครับ
ตะกรุดจันยุ่งแร่บางไผ่มหาลาภครับ
โอ้โหอันนี้คือพุทธคุณคืออะไรฮะป้องกันอะไรครับ
ป้องกันผีได้แล้วก็รวยลาภครับ
รวย
โชคลาภโชคลาภ
ของหลวงพ่อ
รวยโชคลาภ
ของหลวงพ่ออะไรฮะตะกรุดหลวงพ่ออะไร
จากวัดแดงประชาราษฎร์ครับ
มาจากวัดแดงประชาราษฎร์ นะครับ อันนี้แหละครับ
เป็นตะกรุดยันนลือชาหลวงปู่สุขหลังกรมหลวงชุมพรครับ
อืมอันนี้ได้มายังไงครับ
ไปเช่ามาครับ
ไปเช่ามาเหมือนกันคุ้มครองปกป้องยังไงอันนี้
แคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยม
อ๋อ อันเล็กๆนี่แหละครับลูก
หลวงปู่หลิวชีเตาครับ
อันนี้ก็คือเช่ามาเหมือนกัน
ยายให้ครับ
ยายให้มา
หลวงปู่หลิวนี่เต่าเฉยๆคนเขาก็บูชากันนะต้องต้องเวลาบูชาต้องถวายผักบุ้ง
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋ออ่ะมีองค์ไหนอีกที่อยากแนะนำให้เรารู้จัก
พระปิดตายันยุ่งหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ
โอ
โอ
อืม้
้
ปู่เอี่ยมวัดหนังไงเหรอ
หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยปิดตาเนี่ยหลวงปู่เอี่ยมเขาโอ้โห
แพงมาก
แพงมากเขาหากันไม่ได้แล้วนะ
อืมครับผมอ่ะต่อมาแล้วครับ
พระคงลำพูนครับ
อ๋อ นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะ
พระนี่นะ ปู่ผมอะ
คุณปู่
ครับปู่ผมเนี่ย เป็นร้อยองค์เลยนะ
โอ้โห ท่านชอบใช่ไหมฮะสะสม
ครับสะสมเป็นร้อยองค์เลย
คล้องไว้ที่คอเลย
พ่อผมเนี่ยถอดมาจากคอปู่ผมเลย
รับช่วงต่อ
ครับเพราะปู่ผมจมน้ำตายหนักพระ
อ๋อ
ถอดไม่ทัน
โอ้ อะขอบคุณน้องไนซ์นะครับขอบคุณมากครับปรบมือน้องไนซ์หน่อย โอ้โห อ่า
ตัวแค่นี้รู้รู้ชื่อละเอียดรู้จักพระโน่นนี่นั่น
ประมาณมัธยมนี่เขาเป็นเซียนได้แล้วนะ
และร้องเพลงเก่งด้วย
โอ้โห ร้องเพลงแต๋วจ๋าได้เป๊ะและเพราะจริงๆ แถม skill พระเครื่องนั้นก็สุดยอด เก่งทั้งร้องและพระเครื่องจริงๆเลย น้องไนซ์